สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ มีใครโชคดีกันบ้างนะคะ ของเซียนเป๊นะคะ เด่น7ล่างนะคะ เด่น4บน นะคะ ก็แนวทางของ พ่อเฮง ของพ่อเฮงเด่น7นะคะ ของเซียนเป๊ นะคะ งวดวันที่25ต่องวดนะคะ ชุดน้อยตัว สูตรของพ่อเฮงนะคะ สูตรหลัก10หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย2กับหลักหน่วย5นะคะ หลัก10นะคะหลัก10มี0มี7นะคะ เด่น หน่วยนะคะ10เด่น7อีกแล้วนะคะ เด่น7กับเด่น0นะคะ ของพ่อเฮงชุดหน่อยตัวตัวนี้มี4คู่นะคะ งั้นก็จับ72 75 75 72หมดนี้หน่อยอีดี4คู่นะคะ02 05เอา ชุดของพ่อเฮงโดนๆจะพอ เลขชุดน้อยตัวนะคะ72 75นะคะ02 05มาหน่อยเถอะเนาะท่านผู้ชมเอา หน่อยๆนี่สิละ72 02 4คู่เด่นนะคะ อันนี้เป็น หลักหน่วย2หลักหน่วย5นะคะ ของเซียนเป๊นะคะ จะมาชนของพ่อเฮงบอกนะคะของเซียนเป๊ที่ให้เด่น เด่นวิ่งนะคะวิ่งวิ่งด้วยนะคะของเซียนเป๊ แอดมินก็เขียนบ่ชัดเราก็ส่งมาบ่ค่อยชัดปานใดนะคะ บ่ค่อยเห็นแข้ง คุณผู้ชม เราเอา บนนะคะบนงวดนี้เซียน ส่วนตัวนะคะเซียนเพิ่นว่าเพิ่นชอบเลข6เด้ท่านผู้ชมบ่รู้บนคือจะล่างนะคะ แต่เพิ่นให้บนมาเนาะนะคะ บน6นะคะ บน6เด่นบนนะคะ วิ่งนะคะ แต่งวดนี้เซียนเพิ่นนั่นเขียนมาให้ตั้ง5ตัวเด้อท่านผู้ชมหลายตัวในจักหน่อยเนาะ1 2 3 4 5 6ตัวนะคะ เพราะว่า60ก่อน 60 65นะคะ66 69มันให้6 62งวดนี้ให้เพิ่มหลายตัว64บนนะคะวิ่งบนวิ่งบน6นะคะเสี้ยนเจาะให้ที่69 69 65 64นะฝั่งนี้นะคะตัวเด่น เบิ้ลมันเขียนนี่66ตัวนี้ นะคะถ้าเกิดจะเป็นเบิ้ลเซียนให้66นะคะหนึ่งตัว66เด่นวิ่งบนนะคะ60 65 66 69 62 64นะคะเซียนเจาะให้ งวดนี้เซียนให้มาตั้ง6ตัวเลยท่านผู้ชมนะคะเพิ่นให้ เด่น66ถ้า เบิ้ลนะคะ ล่างนะคะล่าง 2นะคะ เนี่ยเลขนี่สูตรล่างเพิ่นเนาะนะคะ เด่นล่างนะคะ2 25 25 26 27 28 24นะคะโอ้งวดนี้เซียนให้มาหลายตัวจังหน่อยนะคะ ตัวเด่นสุดๆนะคะเด่นสุดๆเด่นสุดๆงวดนี้เซียนเพิ่นให้เด่น ถ้าเกิดเป็นเม็ดเดียวได้นี่เพิ่นว่า โอ้ยเด่นพะนะเด่นวิ่งนะคะเด่นวิ่งวิ่งวิ่งล่าง วิ่งล่างนะคะเด่นสุดๆก็คือ2นะคะ2นะคะเซียนเจาะให้เลยนะคะ ตัวเจาะอยู่ตรงนี้เด้อนะคะ2992นะคะ เด่นวิ่งล่างนะคะเซียนเป๊2นะคะ25 26นะคะ27 28เพิ่นวงกลมให้26 26 25ตัวนี้25 26เอาเซียนวงให้ซ้ำนี่นะคะคุณผู้ชมพี่ตัวเด่นเพิ่น2992พี่วงกลม ตัวนี้ให้ไปกลับด้วยนะคะ27 28 24นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเด่นนะคะ ของเซียนเป๊นะคะ เด่นวิ่งรูดล่าง2บน6นะคะท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะของเซียนเป๊เอ้ามันมี3ตัวพร้อมเอา3ตัวมีนะคะ3ตัวมี เห็นมินเบิ่งมาหมดเนาะนะคะ3ตัวนะคะก็มี672เขียนให้อยู่พี่น้อง6 692นะคะ3ตัวนะคะ3ตัว นะคะชื่นชอบของพ่อเฮงเซียนเป๊นะคะก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็ขอให้เฮงปังๆนะคะกันต่องวดในชุดหวยลาวนะคะเซียนเป๊พ่อเฮงนะคะสวัสดีค่ะนะคะ